ครับสวัสดีพี่ทุกคนนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาเดินป่านะครับ มาเดินเขา ก็มาครับ กับนาและการลานล้านนะครับ ตอนนี้กำลัง เดินไปที่จุดหมายคือวันนี้จะมาหาหอยโลนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ ครับตอนนี้เรามาถึงที่ไม้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาหอยโลนะครับ วันนี้ก็มานี่ครับ เสียคนนะครับ มาในโซนของแถวเตือกก็บรรทัดนะครับกามมาจังหวัดปัตตานีเลยนะครับ ตอนนี้ หนักล้อนะครับหนักล้อ500เลยนะครับ เป็นหอยโลนะครับ มาดูนะครับว่าได้ไหม ก็ ถ้าได้ผมมาช่วยได้ก่อน นี่ครับ นี่ครับคือหอยโลนะครับ แกงกินน้อยนะครับหอยนี้ ก็ ป่าลาดมาเตี๋ยวนะครับ วันนี้น้องๆเขาก็ไม่เรียนออนไลน์กันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามากันเลยนะครับ นี่ครับมาดูนะครับ นี่แก่ไม้ช่องไม้นะครับดีดีดี นี่ดูครับแป๊บเดียวนะครับนี่ อ้อยโลนะครับอ้อยโลนะครับนี่ ก็ เกือบ1 กิโลเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปหากันเลยครับ ไม่ เดี๋ยวตอดกันเลยก็ ตบรถเลย เดี๋ยว หลายตัวเลยนะครับวันนี้อย่าดักไม่ถูกยวนอีก ก็เดี๋ยวลุดเอา อันประตูแล้ว หยวนแล้วหยวนดูหยวนเอาตังเลย ไอ้ยะโกรธเป็ดเลยตัว นี่ครับผู้งานทั้งหมดวันนี้นะครับก็มาขึ้นมาปลาอ้วนนะครับหรือว่าปลาพวงนะครับนี่ แล้วก็นี่ก็ได้หอยโลนะครับ
หอยปากแดง
หรือว่าหอยปากแดงนะครับ นี่ในตุ้งก็มีกันนะครับ ได้ประมาณ6 โลได้นะครับนี่ แกงกินร้อยนะครับ นี่ก็คือปลาพวง ก็ตอนนี้เรามาทำกับข้าวกินกันแล้วนะครับ นี่ ปลาลาดล้านมาอาบน้ำห้วยนะครับ
โอเวนวันนี้
เอาครับเดี๋ยวเรามาทำปลาทำกับข้าวกันครับผม นี่ครับปลาก็ทำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะแกงนะครับกับตอนนะครับเราจะแกงคั่ว ตัวเยอะนี่ครับดู แล้วก็ตัวเย็ดๆเราจะตอนนะครับ เอามา ครับมาตั้ง กระตานก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะตอดปลากันก่อนครับ ก็ใส่น้ำมันเลยนะครับ ใส่มันไปเลยครับ <laughs> สดๆนะครับได้มาดึงกันตามกินกันเลย
อย่างเกลือไหม
นี่ครับ ซี่เริ่มช่วยแล้วนะครับนี่ ครบ กินด้วยแล้วนะครับ ก็สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่ออีกรอบนึงนะครับแล้วก็หลังจากนั้น เราแกงคั่วนะครับหรือว่าแกงพริกนะครับแกงคั่วพริก อ่ะตอนเริ่มมั่งเราจัด กินน้อยไหม
อืม
ละอวด
วัน
ก็ล้านเหนื่อยแล้วนะครับเดี๋ยวให้ล้านกินก่อนนะครับ <laughs> อุ้ย
มีความสดของจ้ะ
โอ้จะเจ็บมาแล้ว เติมมั่งพลกินได้ไหม
วัน
ได้เลย เอาครับเดี๋ยวเรามาใส่ปลากันนะครับนี่ปลาอวดนะครับสดๆเลย เอ้ยโอ้ยนะครับแกงตังเกล็ดนี่สุดยอดอะเปื่อนแล้วนะครับ
ตอน
หรือเอาตาตีแกง หล่นแล้วนะ <laughs> ตาใบเล็ก มากอ๋อพอดีเลยพอดีเลย ไปวัน
โอ้อะไรเลยไปถึง
พอดีเลยครับนี่คือสุดยอดเมนูเลยนะครับสำหรับปลาอวดนะครับ
อ๋ออะไรมันมัดเลย
เกล็ดมันจะนวลกินมดได้ต่างตัวเลยนะครับ ปลาจำพวกนี้มันจะอยู่ แต้วตามลำห้วยที่มีน้ำเย็นมากนะครับน้ำเย็นมากนะครับอยู่ตามซอกอินนะครับ
เข้าเข้า
จะอยู่แต้วบนเก้านะครับ
เข้า
แต้วต้นน้ำครับแต้วต้นน้ำปลายน้ำนะครับ ต้องใช้ความพยายามสักนิดนะครับสำหรับปลานี้นะครับ โอ้ยเลยนะครับนี่ ห้าตีได้เร็วครับผมเนี่ยตอนนี้นี่ ดูนะครับนี่
บอกกันเลยว่าถ้ามีใบมะกรูดใช้แบบโอ้รสชาติ
ถ้ามีใบกรูดเหมือนปอกกลัวกลัววาครับ หอมร้อย เอาไว้เมนูวันหลังนะครับเดี๋ยววันหลังจะขึ้นมาเลยนะครับ ดูครับดูครับปลาปู แบบล้านหนังน้ำลายเลยไม่เลยครับ <laughs> เฮ้ย เนี่ยนะครับนี่ ร่อยแดงพี่น้อง
ตามปรุงข้างเดียวเลย ผมว่าเดือนในตัวนี้ได้ทุกกันไว้ใช่ไหม วันหลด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 แค่ได้ผมกลอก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 ตึ้งตักแบ่งก้าวได้ด้วย
เขาตักนะคุยตำตีตีโกงกันเดี๋ยว
หมอ
อุ้ย ฮะ
หลดหลดหลดเลยหลดเลย
ได้ครับเดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะครับ มาครับ ได้เวลากินข้าวกันแล้วนะครับ เดี๋ยว นี่ แกงคั่วนะครับ
ไม่ ไม่ได้กินหายก็
เบิ้ลตัวมากูดิ
ตัวนี้
นี่ครับ FC ครับนี่ เลยครับ
เพชรไม่เอาเว้ย
ไม่กินนะเป็ดเดี๋ยวนี่ครับ นี่ครับ สดๆเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามากินกันดีกว่าครับ
ไม่ต้องเลือกรถบานเลย
ร่อยครับร่อย
อืม
อ๋อแล้วไม่เบื่อ
น้องกินเหล็กวันที่
ไงว่ามา
ไอ้นี่นะ
น้ำจุบก็มีนะครับแต่ตำมาจากบ้าน โรนร้อยครับเดียว ครับคลิปนี้ก็จบไปก่อนแล้วนะครับก็เอ็มกันเม็ดทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็ขึ้นมาปลาอวดกับปลาพวงนะหรือว่าปลาพวงนะครับก็ตั้งกับข้าวกินกันดีบวยเหมือนเดิมนะครับนี่ก็เป็น EP ที่เซ่แล้วนะครับ ผมกับลานแหละกับนา ก็จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ครับ